แม่สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
ไม่ได้ข่าวแม่อยากกินต้มจืดเหรอ
<laughs>
<laughs> อันนี้นะครับแม่ ดูคลิปทำอาหารจีน แล้ว เดือดร้อนเชฟอ้นแล้วงานนี้ ก็เลยบรรจง <laughs> ออนไลน์มาให้แม่นะครับ <laughs> มีอะไรแม่ดูดิ อะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อนั้นเต้าหู้แผ่นเปล่า นะเป็นเต้าหู้แผ่นนะ
เออ
เต้าหู้แผ่น เอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่อง อันนั้นอะไร โอ้ยนั่นเยื่อไผ่เยื่อไผ่อันนี้เยื่อไผ่แม่เยื่อไผ่
อันนี้เยื่อไผ่
อันนี้ของโปรดแม่ อันนี้ของโปรดของโปรดอันนี้เยื่อไผ่เยื่อไผ่อันนู้นอะไร
อันนี้เต้าหู้เต้าหู้
อ๋อเต้าหู้มัด
มัด
โอ้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้
เดี๋ยวแช่น้ำก่อนอันนี้อะไร
ดอกไม้จีน
อ๋อนี่ดอกไม้จีนนี่ดอกไม้จีน โอ้เยื่อไผ่เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ
เยื่อไผ่ สามห่อ
สามห่อเอามาตั้งนี่มาตั้งนี่ก่อน
เต้าหู้
ไม่ใช่
ไอ้นั่นสาหร่าย
อันสาหร่ายอันนี้มีอย.นะผมสั่งไปมีอย.มานะอันเนี้ยมีอย.ด้วยนะครับพี่เขาบอกเดี๋ยว มีอย.เนี่ยมีอย.เพราะว่าพวกนี้เราไม่รู้ว่าของอันนี้หรือเปล่า อันนี้ <laughs> ต้มจืดต้มจืด กี่อันสาหร่าย
สาหร่ายห้า
เอาเรื่องนะ นี่ เดี๋ยวเชฟ เดี๋ยวรอยายมานะอันนี้แต่แม่ก็ชอบนะไอ้แม่เขาชอบแบบนี้นะฮะ ต้มเนี้ย ใส่หัวไชเท้าได้ป่ะแม่ ไม่ต้องนะ
ใส่
แต่ใส่วุ้นเส้นนะ
ใส่กระดูกหมู
ใส่กระดูกอ่อนหมูนะอันเนี้ยเข้าท่าเลย อันนั้นอะไร
ถั่วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โน โอ้ของโปรดเนี่ย พิตาซิโอแม่ อร่อยป่ะ
ลอยดิ
อันนี้อร่อยกี่ห่อนะ
สาม
ครบเปล่านะดูดินับเอาออกมาครบ เพราะว่า เราจะได้แจ้งขนส่งมันได้ โอเค3ห่อกองไว้เนี่ยกองนี้ได้รู้ อันนั้นอะไรน้ำยาบ้วนปาก
ยาบ้วนปาก
อันนั้นเอามาดูดิ อันนี้น้ำยาบ้วนปากรักษาเหงือกนะครับอันนี้แพงอันนี้แพงหน่อยอันนี้ ของด็อกเตอร์พงษ์นะครับ อันนี้เขาจะมาวันนี้ นี่ อันนี้แรงมากเลยอันนี้แรงแล้วก็ สะอาดนะครับเป็นของหมอฟันเลยโดยเฉพาะนะครับที่สั่งมาอันนี้ก็โอเคนะ ต้องใช้เพราะว่า แม่บ่นว่าปวดฟัน ผมก็อาการฟันก็ไม่ค่อยดี ด็อกเตอร์พงด็อกเตอร์พง เอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย โอ้อันนั้นอะไรอ่ะโอ้สาหร่ายสาหร่ายโอเคอันนั้นเดี๋ยวไปแบ่งให้คุณยายบ้างอันนั้นก็สั่งมาเพื่อ
อะไร
อันนี้ก็สาหร่ายอันนี้ก็สาหร่ายนะพี่แบบมีอย.ไงผมสั่งมาแบบตอนมาลดราคานะฮะอันนี้ก็โอเคนะนี่ก็โอเค มาเป็นปึก
นี่อะไรไม่รู้
นั่นแหละแกะดูนะ เอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่องงานนี้ ไม่ได้เลยเราต้อง แกะ แบบนี้อัดวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวมันส่งมาเราไม่ครบเราจะได้ไปทวงถามได้นะฮะมันเอาเปรียบเราไม่ได้นะ โอ้เอาเรื่องอ่ะกี่กล้อง
อะไรอ่ะอ๋อ หูฟัง
หูฟัง
สองกล้อง
สองกล่องเอาเรื่องอ๋อมีเคสด้วย ก็ยายเขาบ่นว่าอะไรแม่เปิดโทรศัพท์เสียงดัง <laughs> แม่ก็ดู YouTube เสียงดังรบกวนยาย
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็เลยสั่งไอ้นั่นเป็นเคสใส่หูฟังก็เลยสั่งหูฟังมา ให้แม่ นะครับอันนี้ นี่ก็400มั้งแม่เนี่ยขาดอีกบาทเดียว400เนี่ย
700
เหรอ จำไม่ได้มันส่งอะไรมั้ง
700 กว่าบาท
400 บาทนี่ นะ นี่หูฟังแต่สวยน่ารักอันเนี้ย เดี๋ยวแม่ลองตัดดูหน่อยสิเนี่ยตัด เอาตัดมันมีสติกเกอร์อยู่นะ ตัดเลย เนี่ย สองฝั่งมันมีสองฝั่งแม่ดึงออกได้เลย
ทำไมสองอัน
ก็ผมอันแม่อันไง เห <laughs> มือนกันเอาแม่ ไม่ใช่แม่ต้องกรีดอันนั้นด้วยเห็นไหมมันมาบังอยู่ นั่นแหละนั่นแหละ คนละอันแม่ลูกฮะคนละอันนี่คนละอัน น่ารักว่ะนี่พกไปไหน นี่แล้วแม่ก็ใส่ในเคสนี้ เนี่ยเคสเนี่ยแล้วแม่ก็พกไป ของผมมันก็เสื่อมแล้ว เนี่ยของ Remax เนี่ยนะเขาบอกใช้ดีขายดีที่สุดด้วยก็เลยสั่งมานะฮะ คนละอันกับแม่ พอแม่เขาจะเปิด ดู YouTube ทำอาหารก็หาเห็ด <laughs> อยากไปหาเห็ดตอนนี้ฝนเริ่มตกฮะ โอเคนะอันนั้นเดี๋ยวผมค่อยใส่ให้แม่ตั้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวแม่เก็บไว้ใส่กระเป๋า นี่เขาไม่ได้นะ ดัมมี่ออนไลน์อะไรเงี้ยนะเกมอะนะเขาเก็บตังค์ได้เป็น 4-5 ล้านแล้วเนี่ยนี่กี่ล้านแล้ว10 ล้านแล้วมั้ง11 ล้าน <laughs> เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่อง ตั้งไว้คนละกองแยกไปด้วยนะโกงสีกันไม่ได้นะของแม่สีดำ นี่เอาเรื่อง
มีสีอะไรมั่ง
อาหารเนี่ยของผมเพราะผมชอบทำอาหารเนี่ยชอบฝึกทำแต่ว่าของพวกจุกจิกขนมเป็นของแม่เขา วางไว้ก่อนแกะดูกล้องนู้นเนี่ยอะไร อันนั้นนะ ครบเปล่า
อะไรไม่รู้
บางทีสั่งจำไม่ได้เหมือนกันผม อะไรมามั่งไม่รู้ นี่เอาเรื่อง
อะไรเนี่ย
อะไรวะแม่
สมอ
โอ้โหลูกสมอโอ้ หมอ แม่แกะถุงให้ผมทีดิดูอ๋อสมอใช้อิ่ม2 โล2 โล อันเนี้ยกินดีนะ คนแก่เนี่ยมันเป็นยานะผู้สูงอายุอย่างเงี้ยอันนี้สั่งไว้แม่กับยายคนละถุง ไว้กินเล่นเพราะว่าเดี๋ยวจะลดขนมกรอบแกรบให้แกแล้วไง ลดขนมกรอบแกรบแล้วให้แกกินถั่วกับพวกนี้นะฮะอันนี้เป็นสมอแช่อิ่มอันนี้น่ากิน นะ น่ากินน่ากิน เนี่ยเป็นยานะอันนี้เป็นยาเนี่ยใหม่ๆเลยแม่8 พฤษภานะ67นะ แล้วก็อะไรถั่วนู้นอะไรมาดูนะแม่ เนี่ยถั่วแบบนี้ซื้อมานะครับคนแก่ก็กินดีนะ โอเค เดี๋ยวเชฟ <laughs> เชฟอ้น เตรียมไปทำต้มจืดให้แม่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องไปสืบก่อนว่า <laughs> มันต้องวิธีการทำแช่น้ำยังไงอะไรไงเดี๋ยว ผมมีผู้ช่วย YouTube นะแม่เตรียมตัวได้เดี๋ยวอร่อยแน่นอน <laughs> สวัสดีพี่ครับ